สวัสดีครับมาดูดวงรายวันของวันที่ 22 ธันวาคม 2565 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสแรม 14 ค่ำเดือนอ้ายปีขานนะครับ สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้เป็นสีแดงนะครับ ดึงดูดทางด้านโชคลาภส่วนสีที่โดดเด่นทางด้านการอุปถัมภ์ก็เป็นสีเขียวนะครับวันนี้เป็นวันพระนะฮะทำบุญกันเยอะๆนะครับสวดมนต์ไหว้พระทำบุญเพราะว่าเป็นวันเดือนดับนะครับ วันนี้อาจารย์เดินทางอยู่ที่คำชะโนดนะครับใครอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์นะครับอยากได้วัตถุมงคลของ3สถานที่ไม่ว่าจะเป็น คำชะโนดนะครับพระธาตุพนมและพระธาตุเชิงชุมรับปีใหม่นะครับอยากให้อาจารย์ไปสวดเสริมดวงให้นะครับสามารถที่จะร่วมทำบุญกับอาจารย์ได้999 บาทนะครับนะ อาจารย์จะส่งให้ถึงบ้านยกเว้นที่ต่างประเทศนะครับคุณต้อง มีเซลล์ในการส่งเนาะนะครับดวงคนที่เกิดทั้ง7วันจะเป็นอย่างไรดวงวันไหนจะมีโชควันไหนจะเฮงวันไหนจะปังและถ้าไม่ปังแก้ดวงยังไงติดตามชมให้จบคลิปนะครับก่อนที่ไปรับชมนะครับคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากครูบาอาจารย์นะครับใครที่ชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับช่วยกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่599 บาทนะครับ สนใจนะครับคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับยกเว้น YouTube คุณสามารถติดต่ออาจารย์ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มได้เลยนะครับแต่จะให้เป็น YouTube คุณแตะลิงก์ตรงคำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวได้เช่นกันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มดูดวงของคนที่เกิดทั้ง7วันตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ว้าวได้ไพ่ The Fool นะฮะวันนี้กิจการของคุณนั้นจะดีขึ้นแน่นอนนะครับมันต้องแบบเรื่อยๆนะครับ สบายๆผ่อนคลายชิลๆนะครับการเงินครับวันนี้ยังไม่มีเงินเข้ามานะครับนะมีเงินใช้แต่ยังไม่ได้เก็บนะครับสุขภาพวันนี้ดูเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับคนโสดนะครับวันนี้คุณยังไม่อยากมีใครเข้ามาข้องเกี่ยวในชีวิตยังอยากเป็นอิสระอยู่นะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ดูคุณชิลๆนะครับปัญหาในครอบครัวต่างๆเนี่ยนะครับมันทำให้คุณอยากจะแหมปลีกวิเวกซะเหลือเกินนะครับ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่ The Fool นะครับให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับถวายสังฆทานอันมีหลอดไฟไฟฉายเทียนนะครับแว่นตาไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางถวายเนตรนะครับ ขอพรขอโชคลาภวันนี้นะครับให้ขอจากพระพิฆเนศหรือว่าไอ้ไข่ครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับ โอ้โหดึงยาก ได้ไพ่ The High Priestess นะฮะ ช่วงนี้กิจการของคุณนั้นขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์ของคุณนะอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำมันซะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ต้องดูดีๆนะครับบางทีบางครั้งเรารู้สึกจะเหนื่อยรู้สึกจะแบบ มันอ่อนล้านะครับไม่ค่อยอยากทำตามอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับ การเงินครับในวันนี้ถือว่านะฮะยังไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าอะไร ได้มาก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับให้คนอื่นหมดเลยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์แบบเลือดจะไปลมจะมาอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะครับอาการซึมเศร้าพยายามอย่าอยู่คนเดียว คนโสดวันนี้ความรักของคุณนั้นให้ระวังหน่อยจะเจอกับคนที่มีเจ้าของนะครับคนที่มีคู่ให้ระวังการไม่เข้าใจกันการทะเลาะเพราะว่าเราเองเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายและอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ คนวันจันทร์ได้ไพ่ High Priestess นะฮะ ให้ทำบุญเสริมดวงนะครับด้วยการถวายน้ำฉันน้ำใช้ถวายสังฆทานอันมีน้ำปานะสังฆทานยานะครับน้ำผลไม้นมไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาติขอพรนะครับเสริมดวงด้วยการไหว้พระแม่ลักษมีนะครับจะช่วยเสริมดวงเสริมชะตาให้ได้ดีมาก ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่ The Justice นะฮะช่วงนี้กิจการของคุณนั้นมักจะต้อง คอยยุ่งกับเรื่องของชาวบ้านนะครับให้ระวังการมีปากมีเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าการทำงานของคุณนั้น นะครับถ้าทำงานคนเดียวจะดีนะครับการเงินครับวันนี้ยังไม่ได้มานะฮะเงินที่ได้มาก็มักจะมีแต่เรื่องจุกจิกระวังจะมีปัญหาเรื่องเอกสารเรื่องการเงินครับ สุขภาพนะฮะวันนี้ให้ดูในเรื่องของ น้ำเหลืองเสียนะครับนะภูมิแพ้นะฮะก็ต้องระวังหน่อยนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณนั้นยังไม่ค่อยดียังไม่สมหวังนะครับคนที่มีคู่ให้ระวังการวิวาทการมีปากเสียงกับคู่หรือคนรักของคุณคนวันอังคารได้ไพ่จัสติสให้ทำบุญเสริมดวงในการบริจาคโลหิตนะครับปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญโรงพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์ถวายสังฆทานอันมีของมีคมเช่นที่ตัดเล็บใบมีดโกนนะครับเข็มด้ายไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสายญาตินะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พระแม่อุมาเทวีนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธครับ ตั้งจิตอธิษฐานมานะฮะ ได้ไพ่เด็กถือ ถ้วยนะฮะกิจการในวันนี้ถือว่าโดดเด่นนะครับเพราะว่าทำอะไรก็มีแต่คนให้การช่วยเหลือแล้วการค้าการขายและกิจการนั้นค่อยๆโตค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับการเงินนะครับพอจะมีเงินเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่เยอะแต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สุขภาพวันนี้ดูแข็งแรงไม่เจ็บป่วยอะไรนะครับถือว่าโชคดีคนโสดนะครับวันนี้ความรักเป็นสีชมพูมักจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คนที่มีคู่นะฮะวันนี้ถือว่า happy และจะได้ของดีจากคนรักคนวันพุธได้ไพ่ Page of Cup นะฮะหรือเด็กถือถ้วยเนี่ยนะฮะให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการ ถวายน้ำฉันน้ำใช้ไปทำบุญวัดใกล้ๆน้ำนะครับ ถวายผักผลไม้อาหารที่เป็นเส้นๆถวายสังฆทานอันมีร่มรองเท้าเครื่องเขียนนะครับแล้วก็ทำบุญการศึกษาไหว้พระประจำวันเกิดพุธกลางวันไหว้พระปางอุ้มบาตรนะครับขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่นะครับพุธกลางคืนไหว้พระปางป่าเรไรขอพรขอโชคลาภจากพระพิฆเนศนะครับ ท่านที่เกิดในวัน
พฤหัสครับผม
ได้ไพ่10ไม้เท้านะฮะกิจการในวันนี้เนี่ยนะคุณเป็นคนจริงจังเอาจริงเอาจังนะครับแต่ทุกอย่างแหมเครียดจริงๆเลยต้องแบกต้องทำต้องสู้หน่อยเนาะ การเงินนะครับวันนี้โชคลาภมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะครับสุขภาพนะให้ระวังในเรื่องของกระดูกโดยเฉพาะกระดูกคอกระดูกไหล่นะครับปวดบ่าปวด สะบัก คนโสดครับนะวันนี้ถือว่าคุณเป็นคนจริงจังนะและความรักของคุณมันก็มักจะได้ผลเพราะคุณเป็นคนจริงจังเอาจริงเอาจังคนที่มีคู่นะครับความรักแม้จะหนักแม้จะเหนื่อยแต่มันก็ยังมีความสุขนะครับในวันนี้คนพฤหัสได้ไพ่10ไม้เท้านะครับก็บอกว่าให้ทำบุญเสริมดวงนะครับด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิถวายสังฆทานยานะครับแต่ว่าให้มีหนังสือธรรมะนะครับหนังสือสวดมนต์ด้วยก็จะยิ่งดี ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธิวันนี้ขอพรขอโชคลาภขอจากพระภูมิเจ้าที่นะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่10เหรียญนะครับโอ้กิจการในวันนี้ถือว่ามาได้ดีเลยนะครับนะท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนี่ถือว่านะครับมีกำไรงามการเงินสะพัดนะครับวันนี้มีเงินใช้เงินจ่ายเยอะเลยนะครับโชคลาภก็พอมีบ้างสุขภาพมักจะเกิดจากความคิดความเครียดของตัวคุณเองนะครับก็พยายามผ่อนใจผ่อนคลายให้มันดีๆด้วยนะครับคนโสดนะครับวันนี้ความรักของคุณนั้นมักจะเจอสายเปย์หรือว่าเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณจะได้ของขวัญหรือได้สิ่งดีๆจากแฟนหรือจะได้ข่าวดีจากแฟนหรือคนรักของคุณครับ คนวันศุกร์ได้ไพ่10เหรียญนะครับให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการ ไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยนกปล่อยปลานะครับปล่อยสังฆทานอันมีสบู่ยาสีฟันหมอนผ้าห่มนะครับ แล้วก็จัดดอกไม้ถวายพระดูแลหิ้งพระด้วยนะครับ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงขอพรนะครับก็ขอจากองค์พญานาคนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับตั้งจิตอธิษฐานมาดีๆนะครับได้ไพ่8ไม้เท้าวันนี้กิจการของคุณขยันหน่อยนะครับเพราะว่ากิจการนั้นกำลังไปได้ดีนะครับมีการปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงทางที่ดีขึ้นนะครับการเงินวันนี้ถือว่านะครับเหงื่อไม่ตกไม่ค่อยได้ตังค์นะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพนะวันนี้ก็ถึงเราก็ดูแลกันหน่อยเนาะบำรุงกันนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณทำงานเยอะเกินไปเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนแรงบ้างเป็นของธรรมดานะครับคนโสดนะครับวันนี้จะมีคนมารักมาชอบเพราะคุณเป็นคนเก่งนะครับมันเลยมีเสน่ห์ คนที่มีคู่วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีจากแฟนนะครับหรือมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของคุณเองนะครับ คนวันเสาร์ได้ไพ่8ไม้เท้านะฮะให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการ ไปทำบุญวัดเก่าๆวัดที่มีพญานาคนะครับถวายสังฆทานอันมียามีไม้เท้ายาหอมยาดมยาเส้นบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถหรือวัดเก่าๆนะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางนาคปกนะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พระปู่พญานาคนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับใครชมใครแชร์ใครกดคอมเมนต์ขอให้รวยรวยรวยสวัสดีครับ